น้ำหนักเลยน้ำหวานเลยน้ำหวานน้ำหนัก
เตี๋ย
บนน้ำหนักก็เป็นอายุว่ากันขันหกสิบขึ้นมากกว่า
อืม
มีมาขายได้หมด
เราเฒ่านี้ก็เฒ่าเนาะไปเนาะ ขนาดว่าหกสิบแต่ เราสั่นมาอยู่สี่สิบกว่า
พ่อใหญ่ลีว่าให้เฒ่าเอาใบเตยมาให้เรา เฒ่ามันว่าเคยชกมวย เฒ่าพ่อใหญ่เฒ่าเฒ่ามันว่ามันสิขึ้นชกมวยกูไปขึ้นจอบเบิ่งเทิงต้นไม้ว่ามันสิชกแนวใดมดแดงกัดกูจนสิตายว่า
เอาเย็นหน่อย ยังก่อน ไม่กลับมาหวานหมด ไปหวานนั่นเอง หวานหน่อย หวานมาก ได้จ้ะ ได้บ่ อันเดียวกัน กัน ไม่อยู่ บอกเลย เอาล่ะ รางวัลที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว มาแรงกันเลยอยู่บอกก็สอขายกาแฟอยู่หัน
ครับสวัสดีครับกินข้าวครับ กินข้าวเช้านำกันเด้อครับ
จักมันอายเนาะ พ่อแหลกปวดปวดมันก็บ่กล้าบัง กล้า นั่ง นั่ง มีอยากอายหยัง อายพี่อายน้องอายพ่ออายแม่จังนี้ อืมก็บ่ได้แมงวันให้ก็ได้
เดียวมี สี่สองหนึ่งวายสวัสดีค่ะ น้อง พี่มาลีนาค่ะ ครับสวัสดีครับ กินข้าวเช้านำกันครับ
เอ็มอีกละ
พี่มาลีนา เฮ็ดผัดผิดพลาดทางเทคนิค หม้อนึ่งกุ้งลวกเอา ยามมาผัดคายน้ำ คือต้องนึ่งเอาครับ
วัดกุ้งแห้งๆไว้ก่อน
หิวข้าวไปเรียนพิเศษก่อนนะครับ บ๊ายบายค่ะ ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมี สี่สองหนึ่ง ซุปเปอร์ มักซี่สีสยาม มากินข้าวเช้านำกัน
กาแฟสดห้าสิบห้าเด้อพ่อใหญ่ กาแฟเนสสี่สิบ แก้วอีกเด้อ
ผัดสากุ้งกับปลาหมึกใส่กัน แต่ว่ากุ้งกับปลาหมึกลวกร้อนๆยามมาผัดน้ำออกหลายกลายเป็นแกง อ่าสวัสดีครับขอบคุณครับพี่น้องสิบสองท่านครับ เลยได้กินสองอย่างเลยในจานเดียว เทิงผัดเทิงแกง กำไรชีวิต <laughs> ส่ำนี้ล่ะกำไรชีวิตผม <laughs> ว่าสิเฮ็ดผัดสา ลวกแล้วสิเหน็บน้ำร้อนไว้บักโดนเป็นครึ่งชั่วโมง
ผมคือภาษาทะเลไหม
ผัดสาทะเล สมชื่อบ่ น้ำเฮ็ดเจ้งเล้งเลย ทะเลมันน้ำหลาย <coughs> มันอยู่ส่วนใดของทะเลบุ รกรก <laughs> รกใบบักหูด รกกระไช
ปะการังเนาะเจ้าก็ได้
ธรรมดาทะเลนี่มันมีป่าไม้ มีแต่น้ำ กับสัตว์อยู่ในหั้น
ปะการังเด้
แต่ว่าผัดสาทะเลผมนี่ รก แต่ว่าน้ำนี่หลายสมชื่อทะเลอยู่ คักอีหลี มื้อวานผัดสาหมูกรอบ ยาม ว่ามันสิเป็นคือมื้อวาน เอาอีกกันนะมื้อนี้สาอีกกันนะวะ แต่ว่าสิเปลี่ยนจาก หมูกรอบ มาเป็นกุ้งกับปลาหมึกเพิ่น ซัดออกมาเป็นแกง แกงกุ้งแกงซา มาแล้วอย่าไปเว้าสู่คนฟังเด้ออย่าตาย จักแม่นเราผัดหรือเราต้มยำที่ว่า เป็น เอฟ ซี กันก็ปกติดซอยกันแหน่เด้ออย่าไปหาขายหน้ากันเด้อขอบคุณหลายๆ อ่าไปเลาะเรียนช่องอื่นสิเว้าขายหน้ากัน ภาษาคนเมืองสาเกตว่ามันต้มยำสิว่าเข้าไปหั่นอีก ความเผ็ดตำบักหุ่งเรียกพี่
ถ้าหอว่าหัว
ปล่อยบ่ได้เลยบักพริกไทยอ่อนมื้อนี้ มื้อวานยังเคยสดบักพริกไทยอ่อนใส่นำอยู่ มื้อนี้สิมันเผ็ดกว่ามื้อวาน โปย สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับโปย ครับมากินข้าวเช้านำกันครับขอบคุณหลายๆครับที่แวะมาเยี่ยมมายามสองคนเมืองสาเกตนครครับคุณโปย ช่องนี้เฮ็ดช่องอีหลีแม่นบ่หรือเป็นช่องดันช่องตามหมู่ช่องตามหมู่ ผมเดี๋ยวไปแก้ให้คุณโปย มีผู้ติดตามสามร้อยห้าสิบคน
ถ้าจะเอาไปจับไปแจคือข่อย
เอาเป็นช่องจริงแม่นบ่ ผู้ใดสิเอาไปแจบอกเด้อ คิดว่าเจ้าแพงไว้เฮ็ดหยัง คือบ่ให้ไปโลด ของบ่ได้ซื้อมาจักบาท แม่นอยู่บ่เถียง ทำกินเองแล้วครับ แม่นครับเฮ็ดกินเอง ห่าลางคนประแจนั่นไปตกอยู่ในมือคนบ่ดีมันไปหากวนหมู่ ซ้อนหมู่เอาครับ ไปซ้อนหมู่เสี่ยงหมู่ ลบคอมเมนต์หมู่ หมู่เขาเจ้าเดือดร้อน ซุมเขาเจ้ามาเล่นนำ ซุมื้อก็เลยสิให้ประแจกันก็เลยต้องถามกันซะก่อน ช่วงหนึ่งมันมีคนบ่ดีมาหาเฮ็ดให้หมู่เดือดร้อน จนคนบ่อยากไปเล่นนำกันช่วงนั้น ตกมาทุกมื้อนี้ เวลาสิให้ประแจกันก็เลยต้องได้ถามกันก่อนว่าเอาหรือบ่เอา สิให้หรือบ่ให้ ก่อนสิให้ก็ต้องได้เข้าไปเบิ่งช่องกันก่อน เป็นช่องอวตารหรือช่องจริง บ่คือแต่กี้ แต่กี้เห็นหน้ากันพ้อว้อมาเอาให้กันโลด กดประแจให้กันโลด มันก็บ่เป็นหยัง
อือฮึ
ก็บ่เกิดหยังขึ้น ช่วงหว่างเดือนหนึ่งคืนหลังไปหว่างหั้น กวนกันบักอย่างรุนแรง คันผู้เก่าแล้วมันแก้ปัญหาเป็นผู้เล่นมาโดนแล้ว คันซุมผู้เฒ่าจั่งซี้เพิ่นเฮ็ดใหม่ตาหลิโตนชาติเพิ่น เพิ่นแก้ปัญหาบ่เป็น เห็นว่าหมู่เขามาเล่นช่องนำเขาก็แก้ให้โลด เอาให้แล้วบาดไปซ้อนคอมเมนต์หมู่ ไปลบคอมเมนต์หมู่
โอ้เผ็ดเผ็ดแท้
เลยเป็นหวาดระแวงกันส่ำตอนโควิดระบาด <laughs> ไปหากันเหลียวจ้องหน้ากันคันผู้ใดบ่ใส่หน้ากากบ่ใส่แมส กุ้งหมู่เขาเจ้ากินเขาเจ้าแกะหัวมันถิ้มผมยำเลยเดะ
นี่เดี๋ยวตัดตามหลังไปวิน แม่งไปวินได้ปะ
ผมไปแล้วนะครับ ครับขอบคุณครับซุปเปอร์เจน กินข้าวนำกันอิ่มแล้วบ่ก็สิไป
เอาแน่เด้อเผ็ด เออเออเออโอ้ยเผ็ด เผ็ดจนตำหน้าตำหลัง เผ็ด
ใบบักกูดก็ใส่หลายเกินกระชายก็ใส่หลายเกิน คันบ่ใส่ ก็เอาใส่ตู้เย็นไว้จนก่ำจนดำจั่งได้กลับมาเฮ็ดอีกเที่ยหนึ่ง ลางเที่ยก็ได้เก็บถิ้มลงถังขยะเกิดความเสียดาย เลยใส่เบิดเลย ยามมากิน เลยเผ็ดแรง ญ้อนความเสียดาย ความเสียดายมาก่อนความแซ่บ ยามไปซื้อผักก็จ่มให้แม่ค้าดีดี ว่าเขาเจ้าให้น้อย ได้มาหลายหลายแล้วเอามาแช่ตู้เย็นไว้ แห้งขอบคอคาตู้เย็น จักสิไปอยากได้นำเพิ่นมาหยังหลายกะด้อกะเดี้ย คนเรา ก็ดาย ความพอดีมันบ่มี ความบ่อยากเสียเปรียบกัน มันเลยเป็นแนวนี้ โปยเจ้าไปแล้วบ่โปย เจ้าเป็นคนบ้านใด หน้าเจ้าคือจั่งเราสิรู้จักกันอยู่นอกช่องอยู่ นอกการเฮ็ดช่อง ดวงเพชรกับดวงน้ำ ผู้สาวผิวสีเขากำมาแต่ไสน้อสองคนนั้น
ไปนั่ง
My friend ดีมาเวิร์ไปไสน้อดีมาเวอร์ My friend รัสเซีย มามากินข้าวนำกันน้อ My friend รัสเซีย ดีมาเวอร์ My friend
แต่ของจีนบ่มี ของจีนเป็น มีแต่ของแมคโคร
อิ่มแล้ว กินให้ข้าวเบิดซื่อๆเสียดายข้าว มันกิโลละแพง ข้าวกล้อง แม่นแท้ข้าวไรซ์เบอร์รี่แฮ่งแพงคัก กิโลละแปดสิบกว่าบาทข้าวไรซ์เบอร์รี่ คันซุมเขาเจ้าบรรจุแพ็กเกจอย่างสวยงาม คันซุมตักขายก็กิโลละเท่าใดสามสิบ กว่าบาท แต่ซุมเขาเจ้าบรรจุใส่ถุงแพ็กเกจแพ็กงามๆดีดีมันเก็บกลิ่นหอมของข้าวได้ดี ยามเรามาหุงกินมันสิหอมข้าวไรซ์เบอร์รี่ กลิ่นมันสิหอมคือจั่งหอมขนมปัง คือหอมขนม บ่หอมคือข้าว ข้าวหอมมะลิของเรามันสิหอมอีกแบบหนึ่ง
บ่มีแบงค์ยี่สิบบาท
ครับ ขอบคุณ จะขออนุญาตจบไลฟ์เด้อบัด สิบโมงสี่นาทีความยาวของไลฟ์ยี่สิบสามนาที มาแล้วอย่าไปหาขายหน้ากันเด้อ สวัสดีครับ ว่า ว่าสิเฮ็ดผัดทะเลแห้งแห้ง มันผิดพลาดทางเทคนิคมันเลยบ่แห้ง ลวกกุ้งกับลวกปลาหมึก
แลกแบงค์ยี่สิบ
ครับ ไปก่อนเด้อ บาย ขอบคุณหลายๆ